ถึกมากเลยนะฮะปึ๊บ ตีไปอีกหนึ่งครั้ง เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเซนทั้งหลายรวมถึงสมาชิกกิลด์ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซนซากะซึ่งเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับเกม Saint seiya awakening และมีแผนจะทำเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่อง Saint Seiya หากใครไม่อยากพลาดเนื้อหาสนุกๆกับเราเซนสุดเท่ก็กดติดตามไว้เราได้เลยนะครับและคลิปนี้ก็อยู่ในซีรีส์จัดทีมไปลุย PVP มันๆแบบระเบิดจักรวาลกาแล็กซี่ไปเลยนะครับทุกคนโดย part นี้ก็จะเป็นการจัดทีมตามที่ FC น้องโฟกได้ขอมานะครับขอมาพี่ก็จัดให้ <laughs> และนี่ก็คือคอมเมนต์ที่โฟกขอมานะครับขอทีมรวมสกอร์เปียนทุกตัวทีพี่ก็อยากจะบอกโฟกนะครับว่าโฟกเอ้ยคาเดียกับก็อตมิโลก็ยังพอใช้ได้อยู่ แต่มิโลภาคหลักนี่สิต้องมาดูกัน เอาละครับและนี่ก็คือทีมที่ผมทุ่มเทแรงสมองและใช้ประสบการณ์ที่เคยเล่นเกมนี้มาจัดให้นะครับ3ตัว damage ก็จะเป็นคุณพี่แมงป่อง3ตัวนะครับดังนั้น3ตัวที่เหลือผมก็จะมา support ทีมล้วนๆเลยเริ่มจากน้องจูนนะครับเอามาแชร์ damage ให้ทีมยืนได้นานขึ้นหน่อยถัดมาก็เทพงูก็เอามา heal โดยเฉพาะเลยแล้วก็เจแพน LC หรือลอตแคนวาร์นะฮะเอามาเพิ่มโล่ให้ทีมแล้วก็ชุบชีวิตให้เพื่อนได้นะครับส่วนตัว damage หรือพระเอกของคลิปนี้ก็จะเป็นสกอร์เปียนหมดเลยมิโลกับก็อตมิโลนะครับ skill ไม่มีอะไรมากครับก็จิ้มจิ้มไปหรือก็ตีธรรมดาอย่างเดียวโดยมิโลภาคหลัก skill Awake จะทำให้ตีได้ทีละ3ตัวนะครับเป้าหมายหลัก1อีก2ตัวก็จะสุ่มโจมตี ส่วนก็อตคอสมิโลตอนแรกจะตีเดี่ยวนะฮะเก็บ stack ไปเรื่อยๆก็จะเปลี่ยนเป็นตีหมู่ตามเม็ดพลังงานที่เหลือคล้ายของเจลาบเลยนะครับส่วนคาเดียคลิปนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้ใช้โหมดเลือดแดงหรือว่าเลือดทองเนาะแล้วแต่สถานการณ์แล้วก็ทีมที่เจอด้วยก็คือถ้าเพื่อนในทีมทำ damage เวทจนเกจบนหัวคาเดียเต็มก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดเลือดทองถ้าทำ damage กายภาพจนเต็มเนี่ยก็จะเป็นโหมดเลือดแดงนะครับเลือดทองก็จะโจมตีเดี่ยวหนักๆเลยส่วนเลือดแดงจะตีหมู่เบาๆพร้อมติด stack เลือดไหล1 stack สำหรับใครที่อยากดู skill เลือดทองของคาเดียแบบละเอียดละเอียดแบบโหดๆผมก็เคยทำไว้แล้วนะครับกดเข้าไปดูที่การ์ดที่มุมขวาบนได้ก่อนเลยนะครับทีนี้เราก็มาดูที่ความเร็วกันก่อนเลยนะครับความเร็วผมจะขอแบ่งให้โอดิซิอุสตัว heal แล้วเนาะไป200อีก100นะครับก็จะแบ่งให้สกอร์เปียนคาเดียเลยที่เหลือก็ไม่ต้องทำอะไรครับและในส่วนของคอสโม โอดิซิอุสตัว heal แล้วก็คาเดียนะครับผมจะใส่เป็น Universe โจมตีให้ตัวที่มีความเร็วช้ากว่าได้แรงขึ้นน้องจูนนะครับผมใส่เป็น Endless Wood เพิ่มโล่ให้ทีม 10% ภายใน turn ที่ 1 กับ 2 นะครับเพราะว่าเราจะได้มีเวลาในการเซตทีมมากขึ้นเนาะ มิโลจะเป็นเฟอรีน่านะฮะโจมตีแบบไม่ใช้พลังงานเพิ่มขึ้นนะครับ 50% เจแพนสุดเซ็กซี่นะครับผมใส่เป็นฟิวเซียก็คือถ้าได้รับการโจมตีจากตัวที่มีความเร็วมากกว่าเนี่ยเจแพนเราจะมีความอึดขึ้นนะและตัวสุดท้ายก็อตคอสมิโลผมใส่เป็นมาร์แฟรี่นะครับเพิ่มเม็ดพลังงานให้ทีม1เม็ดต่อ1 turn เนาะจะได้เซตเกมได้เร็วขึ้น เอาละครับทุกคนจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมานะครับ ทีมนี้เนี่ยผมบอกได้แล้วว่าเรามีโอกาสชนะ 70% นะฮะอ่ะ เวลาจะหมดแล้วขอ healing ก่อนนะครับ ทีนึงปุ๊บ อีกอันนึงขอเป็น คืนชีพไว้ก่อนก็ได้ครับ กันเหนียวเนาะ ได้เม็ดพลังงานเพิ่มด้วยนะครับทำให้จูนเราแชร์ damage ได้ แล้วก็คาเดียสามารถใช้ skill 1เม็ดพลังงานโจมตีหมู่ได้นะครับ เป็นการโจมตีแบบ damage กายภาพเนาะ ไอ้โฟกถ้าเองดูคลิปพี่อยู่นะ เองต้องเอาใจช่วยพี่ด้วยนะเว้ย มา โอ้โห เฮ้ย เขาหลุดหรือเปล่านะฮะ เหมือนเขาจะกด auto เลย อย่างนี้ก็เสร็จโจรนะครับทุกคน นี่ครับมิโลธรรมดาตีไปเลยนะฮะไม่ต้องคิดอะไรมากใส่จิ้มอยู่แล้วโอ้นี่ damage กายภาพถึงแล้วนะครับทุกคน turn หน้าบอกเลยนะครับว่าเลือดไหลทั้งทีม มาแพนโดล่าฮะเจ๊แพนไปตีธรรมดาฮะเจ๊แพนยืนสวยๆก็ได้แล้วอะครับทุกคน ทีนี้พี่ก๊อตมิโลเรานะฮะตีธรรมดาไปก่อนนะฮะปุ๊บนี่ โอ้โหธนาทอสปุ๊บโอ้โห damage ประมาณ 10,000หรือเปล่านะฮะเมื่อกี้อ่ะเทพงูฮิวไปก่อนนะฮะไม่มีอะไรฮิวอย่างเดียวครับ คลิปนี้เทพงูเราฮิวอย่างเดียว น้องจูนแชร์ damage ไปครับปุ๊บออฟเฟ่ก็ดีดมา ทีนี้แหละครับทุกคน เลือดไหลทั้งทีมไปครับ นี่20,000ได้อยู่นะฮะ damage โอ้โห ทีมนั้นแบบ หมัดดาวตก ออฟเฟ่ดีดพินมาอีก นี่ครับทุกคนโอกาสชนะก็แบบ 99.999% แล้วอะครับ ปึ๊บ มาชูล่า นี่ครับทุกคน จิ้มไปนะฮะมิโลฟึบ นี่เราก็ฮิวโอ้ฝั่งนู้นเขาแบบ ปึ๊บ ฮะมิโลตอดไปหนึ่งที่เป็นตีเดียวอยู่ อีกทีนึงเป็นตีเดียวเหมือนกันนะ เทพงูตีหมูไปเลยก็ได้ฮะให้ธนาทอสเขาเบิดระเบิดมาหน่อย จูนตีธรรมดาไปเลยก็ได้ครับผม มาธนาทอส แล้วก็สกอร์เปียนเราตีติดเลือดไหลไปธนาทอสโอ้ damage เบามากครับทุกคน โอ้โหชิจิมะกด auto มาด้วย เดสใส่ skill อมตะแล้ว อย่าไปกลัวครับ จิ้มไปอย่างเดียวนะฮะคลิปนี้ แพนโดล่าก็ตีธรรมดา 47,000 นะฮะ ไอกอนมิโลจิ้มไปหนึ่งทีไอเป็นร่างวิญญาณ จิ้มฮาเดสก็ได้ฮะ โดนเทพงูนะฮะ damage เข้าเทพงู เข้าเทพงูอีกทีนึง โอ้โห ตีไปอีก แล้วก็ อีกทีนึงนะครับ เรียบร้อย <laughs> เอาละครับทุกคน ทีมนี้นะครับ ฝั่งนู้นเขามีมานิกอนนะครับผม เอ้ยมานิกอ <laughs> คือ มีพี่ที่ทำ YouTube ช่องหนึ่งออกเสียงมานิกอนผมยังชอบเลย แบบไม่ได้บูลลี่นะผมชอบมา ฮิวไปก่อนนะฮะโอดิซิอุส ปึ๊บ กันหนึ่งขอเป็น ช็อกแล้วกันนะครับ ผมมั่นใจว่ามานิกอเขาจะใช้ skill 1 เม็ดตีมา เดี๋ยวเราจะช็อกกลับไปเลยนะครับผม ไอ้ยะไอ้ยะคุณแชร์ damage ไปก่อนนะครับ ทีนี้เราก็รอให้คานอนกับมานิกอเขาตีมานะครับ โอ้โห บอกเลยว่าทีมนี้เนี่ย จากประสบการณ์ที่ผมเล่นมานะครับทุกคน ไอ้โฟกถ้าเองดูอยู่นะ เองต้องเป็นกำลังใจให้พี่นะเว้ย จากประสบการณ์ที่ผมเล่นเนี่ย โอกาสที่เราจะชนะนะครับ ผมว่า 20-80 อ่ะ 20 ชนะ 80 แพ้ อ่ะ รอดู ทีนี้ก็อดคอสมิโร่นะฮะ ตีหมู่ไปครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่ โอ้โห สะท้อนว่ะ โอ้โห เกรดเราแทบไม่ขึ้นเลยนะครับทุกคน น้อยมาก ฝั่งนู้นเขาอึดด้วยนะครับ ใช้เทพงูมาเป็นตัวฮิว คานอนมาอีก โอ้ มานิกรเลือดเพิ่ม เลือดเพิ่มแล้ว มานิกรเลือดเพิ่ม3 stack แล้วนะทุกคน เดี๋ยวท้าย turn เราโดนดูดวิญญาณอีกนะฮะ โอ้โหกางโล่ให้ ชุนด้วยนะครับ บอกเลยว่า ตัวแท้งเยอะมาก ไปมิโลตีอาเทนาไปก่อนนะฮะปึ๊บ เจแพนตีธรรมดาไปนะฮะ สะสม stack ก่อนก็อตมิโลใส่อาเทนาไป อ่ะซ้ำไปอีกทีหนึ่งปึ๊บ โอ้โหมานิกอยืนเฉยๆนะครับ แค่ยืนเฉยๆยังขนาดนี้ อ่ะเราฮิวก่อนนะครับผม มาดูกันว่าจะยังไงต่อ turn นี้ จูนแชร์ damage มิโลใส่ skill หมู่ไปปึ๊บ เกรดเลือดแดงใกล้จะเต็มแล้วนะครับผม มาดูว่ามันนี่ก็โอ้โหมาแล้วเพิ่มพันกับปันนาดโอ้โหโอเคครับ โชคดีที่ skill เขายังไม่แรงนะครับทุกคนเกือบไปแล้ว นึกว่าจะหายทั้งทีม <laughs> ยังดีนะครับที่ลูกวิญญาณยังไม่โอ้โหใช้เทพแห่งสงครามปักใส่น้องจูนด้วยนะฮะ เขากะจะทำ damage เดี่ยวใส่เราแรงๆเลยนะครับทุกคน บอกเลยว่าทีมนี้เนี่ย ผมน่าจะเจ็บหนักอยู่นะครับ มายังไง โหรอบนี้กางโล่ให้คานอนนะฮะเอาละครับทีนี้มิโร่ให้โจมตีซาโอริไปเลยนะฮะปึ๊บเอาละครับทุกคน เลือดแดงมาแล้วครับ อ่ะแพนโดล่าตีซาโอริซ้ำไปอีก 45,000 นะฮะ คราวนี้ก๊อตมิโร่ตี เทพงูไปก่อนนะฮะปึ๊บโอ้โหเอาว่ะเอาว่ะ ปึ๊บ damage เท่าไหร่วะ ทีนึงโหเห็นไม่ค่อยชัดโอ้โห เอาละครับทุกคนโล่เราเริ่มมาแล้วนะครับผม อันนี้เทพงูผมขอใส่เป็นคืนชีพก่อนนะครับผมเผื่อคานอนเขาทำ damage ใส่ ตัวเราแบบ damage เดี่ยวแรงๆนะฮะ เทพงูเขาก็เอาแล้วจูนใช้ damage เอาละครับ พี่คาเดียเราตีติดเลือดไหลไปอีก นี่ นี่ โอ้โห ฝั่งนู้นฮิว ถือว่าเอาเรื่องนะฮะ มาดูว่ารอบนี้มานิกอนเขาจะระเบิดวิญญาณแรงแค่ไหน เฮ้ย โอ้โหหมื่นหมื่น20,000แต่แบบมิโร่เราเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วนะครับไม่ โอ้โห คานอนมาอีก โอ้โห3ที โอ้โห ทุกคนเลือดของจูนกับมิโร่เรานะฮะ ถึงขีดแดงแล้ว ถ้าก็อดอาเทนาเขาสั่งตายมานี่แบบ นี่ครับทุกคน โอกาสที่เราจะชนะนี่แบบ ไป มิโร่ตีอาเทนาไปอีก โอ้เข้าโล่ชิออนด้วยนะฮะ แพนโดล่าซ้ำไปอีกทีนึง เรียบร้อยเก็บ โอ้คืนชีพว่ะ ก็อดมิโร่ตีไปนะฮะ เหลืออีก2เม็ดพลังงาน ซ้ำไปอีก นี่ตีหมูไป โอ้โหสะท้อนกลับว่ะ โล่ชิออนแม่งโคตรเอา ไปอีกทีนึง เอาว่ะก็อดมิโร่เฉิดฉายหมุนทางนี้บ้างจะได้เห็นนะทุกคน ปึ๊บ ตึ๊ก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  เก็บซาโอริ1ครับ โอ้โห ทุกคน เลือดเรานี่แบบ ไว้แต่แล้ว ฮิวด่วนเลยนะครับ มาดูว่าซาโอริเขาจะเก็บเราตัวไหนนะครับผม ปึ๊บ เลือดยังไม่เพิ่มนะฮะ ผมขอใช้ skill ล่องหนใส่น้องจูนก่อนเลยนะกันนะครับผม แม่ ป้องกันน้องไว้ก่อนนะครับ ส่วนมิโร่เนี่ยเลือดแดงๆนะฮะ เนี่ยขีดแดงๆเนี่ย เอาไว้ที่หลังนะครับแพนโดล่าช่วยชุบได้คาเดียเราตีหมูไปเหมือนเดิมนี่เลือดไหลไปดิ2 stack 3 stack โอ้โห เอาหน่อยเอาหน่อยปึ๊บ ซาโอริเขาเล็งมิโร่เราเนี่ยครับทุกคน 100% มาดิ นั่นไง มานิกอน มาแน่ๆครับ ปึ๊บโอเคครับไม่ค่อยแรงมากโชคดีไป เราก็ฮิวเต็มหลอดอีกเนาะปึ๊บคานอน นี่แหละครับทุกคน ผมกลัวแต่คานอนนี่แหละครับ ชุน มาแล้วโอ้ยดู damage ของก็อดมิโร่เราไปเยอะนะโอเคแต่ว่า พอรับ damage ได้อยู่นะฮะ ชิออนจะใส่ skill 2มาเลยไหมโอเคกลางโล่นะครับผมแพนโดล่าคืนชีพให้มิโร่นะฮะปึ๊บ นี่กลายเป็นสเปกเตอร์นะฮะเลือดเต็มหลอดด้วยขอตีใส่ มานิกอนไปเลยนะฮะปึ๊บ เอาเลือดไหล4 stack แล้วครับทุกคนทีนี้ก็อดมิโร่ ไปครับนี่ตัวพลิกเกมตัวพลิกเกมโอ้โหมานิกอนเลือดแทบไม่ลดเลยว่ะ ไปอีกทีตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เอาแล้วครับไม่มีโล่แล้วครับฝั่งนู้น ตีไปอีก โอ้โหชุนถึกมากเลยนะครับเลือดไม่ลดเลยคานอนเลือดลดไหมได้อยู่ ตีอีก หนึ่งครั้งนี่โอ้โห ฝั่งนู้นเขาก็มีคืนชีพนะฮะ ทีนี้เทพงู healing ไปนะครับผม โอ้โห อุ้ยเริ่มแหลกเริ่มแหลกอย่าเพิ่งแหลกอย่าเพิ่งแหลกอัดคลิปอยู่ มา คาเดีย เล็งไปที่ชิออนล่างเงาเลยนะครับ จะได้ รีบๆกลับล็อบบี้ ซาโอริสั่งตายไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเลือดเรายังเหลือเต็มนะฮะโอ้โห ดีนะครับโล่แพนโดล่าเราช่วยแข็งอยู่นะฮะปึ๊บมานิกอนเก็บ stack ใหม่คานอน ตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บจูนรอดไหมโอ้โห รอดอยู่นะครับโอ้โหโชคดีมาก เอาวะ ชุนเขาเอาไงต่อปึ๊บ ล้างสถานะเลือดไหลชิออนจะกางโล่หรือว่าจะโจมตีเลย โอ้โหมาแล้วอ่ะทุกคนสตาร์ทเรวลูโอ้โห เฮ้ยแรงเกินไปโอ้โห ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวให้เจ๊แพนลองชุบนะครับทุกคนอ่ะจิ้มไปก่อนนะฮะนี่เจ๊แพนชุบด่วนเลยชุบด่วนเลย ขึ้นมาเป็นสเปกเตอร์ เจ้าทำอะไรข้าไว้อะชิออนเอาคืนไป ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ยังมีอีกนะเฟย เอาไปอีก โอ้โหยังไม่ตายอีกชิออนเอาไปอีกทีนึง โอ้โหยังอยู่เอาไปอีกคานอนเก็บคานอนเถอะ เรียบร้อยนะฮะเก็บคานอนได้หนึ่งชีวิตแล้วก็ได้ตีอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายใน turn นี้ปึ๊บ โอ้โหมานิกอนเอาว่ะ โอ้โห มาครับทุกคนโอ้โห turn 6แม่ skill เทพสงครามยังไม่หมดอีกนะครับอ่ะฮิวฮิวฮิวช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนเฮ้ยดีนะครับที่ซาโอริก็อดคอร์เขาโดนกลับล็อบบี้เรียบร้อย เราก็หายห่วงได้ระดับหนึ่งเอาละครับคาเดียเลือดไหลไปเลย เอ้ยโห โอเคโอเคฮิวได้ โอ้โหวิญญาณเริ่มเยอะนะทุกคนมาดูรอบนี้โอ้โห มันมิโร่เรากลับล็อบบี้อีกแล้วครับ มิโร่ภาคหลักนี่แบบตายก่อนเพื่อนทุกรอบ <laughs> ชุนเอาไงฮะ โอ้มาแล้ว damage แรง ไหมโอ้โห50,000เอาว่า แพนโดล่าผมขอคืนชีพให้น้องจูนก่อนเลยนะฮะ เอามาป้องกัน damage หมู่ของเจมินี่คานอนนะครับทุกคน แล้วก็ turn นี้ผมจะยังไม่ให้จูน แชร์ damage นะครับเพราะว่า เดี๋ยวจูนก็ไปแชร์ damage ใน turn หน้าได้เนาะ turn นี้จะเก็บพลังงานให้มิโร่เราตี skill หมู่ไปก่อนนะครับไปมิโร่ มิโร่เวอร์ชันสเปกเตอร์นะฮะ <laughs> ตัวอย่างดำไป อีกกี่ครั้งอีก2ครั้งเรียบร้อยนะฮะเทพงูเก็บคานอนได้ด้วยเลยไหม เก็บคานอนได้แล้ว เหลือแต่มานิกอนนี่แหละครับทุกคนตัวปัญหาวิญญาณก็เริ่มเยอะด้วยปึ๊บ โอ้โห โอ้โหดูเลือดเทพงูเรานะฮะโชคดีนะฮะที่มีโล่แพนโดล่าอ่ะฮิวไปก่อนฮิวไปก่อนคาเดียเราใกล้แล้วครับทุกคน โอ้โหหวาดเสียวว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมีโอกาสชนะทุกคนมีโอกาสชนะ เฮ้ย ทีมมิโลก็ใช้ได้นี่หว่า ไปจูน แชร์ damage มิโลเลือดเพิ่มนะฮะตีหมู่ไป ปึ๊บโอ้โหฝั่งนู้นฮิวแล้วก็ยิงสะท้อนโอ้โห ดีนะครับที่เราฮิวเผื่อไว้ด้วยมานี่ก่อนเฮ้ยโอ้โห700,000เกินไป ผมกลัวตอนท้าย turn มากเลยครับทุกคนว่ามานิกอนเขาจะ โอ้โหดูดวินโอ้โห โคตรเอา เกินไป มา healing ก่อน healing ก่อน โอ้โห ยิงสะท้อนนะฮะ คาเดียเราทำไมยังยืนอยู่นะครับผมนึกว่าจะไปกับล็อบบี้ตั้งแต่ turn ที่แล้วแล้วนะครับ โอ้ย ตีไปอีกหนึ่ง เขาฮิวอ่ะ ตีไปอีกหนึ่งแล้วกันนะฮะ20,000ก็ชุนถึกมากเลยนะฮะปึ๊บ ตีไปอีกหนึ่งครั้ง โอ้โหฝั่งเราฮิวโอ้โหฝั่งนู้น เอาว่ะ เลือดไหล3 stack 5 stack ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเลยนะฮะ ตีไปอีกทีคาเดียปึ๊บปึ๊บโอ้โห ทุกคนครับ ทุกคนว่า ผมจะรอดไหมครับ มาฮิวไป ตานี้ถึงแม้เราจะไม่ชนะนะครับทุกคนแต่ผมก็ เราเก็บคานอนได้เราเก็บชิออนได้เราเก็บก็อตอาเทนาได้ผมว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับทีมนี้เนาะ โอ้โห เอาละครับทุกคนในคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตยืนสงบนิ่งไว้อาลัยให้กับความพ่ายแพ้ ของทีมมิโลของผมด้วยนะครับแต่ว่า ถ้าลองไปเล่นอีกหลายๆตาเนี่ยมันก็ไม่ได้แพ้ทั้งหมดเลยนะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากให้ผมลองจัดทีมแบบไหนมาเล่นดูเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมก็ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด support เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ